ไปต่อกันที่ของดีของอร่อยที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังกันค่ะ เกษตรจังหวัดตรังค่ะได้มีการเปิดกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ค่ะ เกษตรกรต้นแบบทำการเกษตรแบบผสมผสานมีรายได้หมุนเวียนตลอดปี และมีการเปิดแหล่งเรียนรู้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้อีกด้วยค่ะ ที่เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวังวิเศษหมู่ที่ 6 ตำบลวังมะปรางอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยนายวสันต์สุขสุวรรณเกษตรจังหวัดตรังค่ะได้มีการเปิดกิจกรรมส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่เยี่ยมชมพื้นที่แปลงเกษตรของนางบุญรัตน์ช่วยธานีเกษตรกรต้นแบบเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรซึ่งก็ประสบความสำเร็จจากการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะโดยเกษตรกรที่มีรายได้เพิ่มขึ้นก็มีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีด้วยนะคะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของราคาผลผลิตที่ตกต่ำโดยมีเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวังวิเศษเป็นหน่วยงานในการสนับสนุนการดำเนินงานค่ะ
สำหรับแปลงเกษตรของนางบุญรัตน์ช่วยธานีได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาก่อนค่ะ แต่หลังจากได้รับความรู้จากหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้ความรู้ด้านการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา และได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จึงทำให้ประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ได้เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร หากใครที่สนใจนะคะ จะไปเที่ยวชมหรือรับประทานผลไม้สดๆจากต้น ก็สามารถแวะไปอุดหนุนกันได้ค่ะ